สวัสดีครับนะครับเพื่อนช่างนะ วันนี้นะครับจะมาซ่อมสว่านเนาะอันนี้ของผมเอง อาการก็คือนะดู อาการก็คือกดเนี่ยนะกดได้เป็นบางครั้งเห็นไหมกดไม่ไปเห็นไหมต้องสลับสวิตช์กลับก่อนแล้วก็ถึงจะกดได้นะครับ นะอาการนี้นะครับ สวิตช์เสียนะครับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับอันดับแรกถอดแบตก่อนนะถอดแบตออกก่อน แล้วก็มันจะมีน็อตทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7น็อต7ตัวนะครับนะ นี่ผมถอดออกไปแล้วนะครับนะน็อต7ตัว แล้วก็มันจะมีล็อกตัวนี้นะครับนะน็อตตัวนี้งัดออกนะครับนี่ ปึ๊บนี่นะครับรุ่นก็คือ GSB 12-30 นะครับเป็น brushless นะครับHeavy Duty นะครับ บอส พังไวมากเลยนะไม่ค่อยน่าเท่าไหร่แต่แรงดีนะครับนะ พอนี้เสร็จปุ๊บเราก็ง้างออกได้เลย อย่างนี้นะ ง้างออก ค่อยๆง้างออกมันก็จะหลุด นี่นะครับง้างออกนะนี่มันก็จะมีฝุ่นหน่อยนะครับเนี่ยก่อนเราประกอบเลยเราก็ทำความสะอาดด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับนะนี่ สวิตช์ก็เราก็ถอดนี้ออกได้เลยนะครับยกนี้ออก ปึ๊บนี่มีสวิตช์ก้านนี่ครับ ตัวใหม่เขาจะให้มาอย่างนี้เลยครบชุดนี่ไง เราก็เปลี่ยนให้ครบไปเลยอันเก่าไม่เอาละ อันนี้คือแผงไดมันเนี่ยสีเขียวนี่ ก็ค่อยๆถอดออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะ ปัดฝุ่นปัดอะไรให้เรียบร้อยนะ ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ก็ยกนี่ขึ้นนะครับมันจะเป็นสายแพร ค่อยๆนะครับค่อยๆขึ้นมันจะขึ้นได้อยู่ แล้วก็ ถอยหลัง นี่ครับสวิตช์ออกมาแล้วเห็นไหม สวิตช์เห็นไหมออกมาแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ นะครับตัวนี้ใส่ จะเป็นซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับนะ ค่อยๆเสียบเข้าไป ที่มันเสียนี่น่าจะเกิดจากฝุ่นมันเยอะนะครับเข้าไปในสวิตช์นะ คิดว่า ใส่แล้วใช่ไหม ต่อไปก็ใส่ตัวนี้นะครับนะ แล้วก็เอาสวิตช์มาใส่นะครับรูกลางนี่มันจะมาเข้ากับไอตัวสับนี่นะครับ ใส่เข้าไป อ้าวหลุด ค่อยใส่นะ นะครับ ได้แล้ว แล้วก็ประกอบนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ครับใครมีจระบีก็หาจระบีหยอดนะครับลูกปืนอะไรเงี้ยนะ นี่ผมยังไม่ได้นั่นลองก่อน ต้องทำความสะอาดก่อนซะครับ ฝุ่นเยอะ ทำให้เสียไว แล้วก็ประกอบ ทำดีๆทำดี ใช่ไหมใส่แล้วนะครับใส่ตัวล็อกด้วยนะครับนี่ตัวล็อก ตัวล็อก ตัวล็อก นี่ขันน็อตก่อนสักตัวสองตัว นะครับเวลากดมันจะได้ไม่ดัง นะ ควงแฉกทำไอ้ไขควงดาวนะครับ ลองใส่แบตดูนะครับ นะถ้าใส่ถูกมันจะกดอย่างนี้ได้นะครับนะ ปึ๊บ นะครับ นะฮะหายแล้วนะครับนะสวิตช์ตัวนี้นะครับนะ เป็นสวิตช์มันนะครับมีขายทั่วไปนะครับนะ ตัวละ200กว่าบาทนะครับนี่ นะหายแล้ว อันนี้ก็ง่ายๆเนาะนะครับวิธีซ่อมสว่านนะครับเผื่อของใครพังก็ได้ดูคลิปทำได้นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ